หก ความลับของเศรษฐี ที่สร้างตัวตนในยุคนี้ หนึ่ง คุณต้องเชื่อในการลงมือทำ อย่าเชื่อในเรื่องของโชคชะตา เพราะการที่คุณลงมือทำ มันจะนำพาคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตและทำให้คุณ สำเร็จได้ สอง ความอดทน เพราะความอดทนมันจะนำพาคุณไปสู่การทำอะไรที่ยาวนานพอ และทำให้คุณประสบความสำเร็จ ถ้าวันนี้คุณไม่มีความอดทน คุณจะแพ้ตั้งแต่เริ่มต้น สาม การเสียสละเพื่อสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าวันนี้คุณไม่ยอมเสียสละ ทำ ในสิ่งที่จะทำให้คุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิต สิ่งที่คุณต้องการมันจะสละคุณไป สี่ ความสม่ำเสมอ เพราะความสม่ำเสมอมันจะเปลี่ยนจากคุณที่เป็นคนธรรมดา ให้เป็นคนที่เก่งขึ้น เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จและเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ห้า วินัย แรงบันดาลใจมันเป็นจุดเริ่มต้น ให้เราได้เริ่มต้นทำ แต่สิ่งที่จะทำให้คุณไปสู่ความสำเร็จคือ วินัยในการลงมือทำ ถ้าวันนี้คุณมีวินัยในการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ มันจะนำพาคุณเดินเข้าใกล้ความสำเร็จและไปประสบความสำเร็จและเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ หก ความเชื่อมั่นในตนเอง แม้วันนี้คนอื่นเขาจะดูถูกคุณ คุณไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปแคร์ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวคุณเอง แล้วคุณเป็นหนึ่งคนที่จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ นี่แหละคือหกความลับของเศรษฐีที่เขาประสบความสำเร็จกัน